เวอร์ไปไหม5กฎเหล็กนางเอกตัวแม่ไม่เล่นเด็ดขาด 5 ซุปตาสาว บทเลิฟซีนไม่แตะดังแค่ไหนก็ไม่จูบจริง หากพูดบรรดาซุปตาตัวแม่ของเมืองไทย หลายคนคงคิดออก หลายคนที่ตีบทแตกทุกเรื่อง แถมมีชื่อเสียงอย่างมาก แต่ใครเล่าจะรู้ว่าเหล่าตัวแม่ของเมืองไทยนี่เอง ที่มีกฎข้อห้ามเด็ดขาดในการรับละครแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไป แต่เมื่อรู้ถึงกฎเหล็กและเหตุผลนั้นๆจึงกลับต้องขมวดคิ้วแล้วตั้งข้อสงสัยไปตามๆกันว่าจะทำได้จริงๆหรอ เริ่มที่คนแรกสาวนุ่นวรนุชเป็นนักแสดงสาวที่เริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการแสดงละคร สาวนุ่นคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาแล้วร่วม 21 ปี แน่นอนค่ะว่าเธอรับเล่นละครมาแล้วมากมายทีเดียว แต่เชื่อหรือไม่คะว่าเธอเล่นละครแบบจูบจริง เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับพระเอกหนุ่มพอภัทรพลในช่วงหลังแต่งงานกับต๊อดปิติก็ยิ่งเกรงใจและเลือกรับงานมากขึ้น นั่นหมายถึงการมีกฎเหล็กไม่รับเล่นละครจูบจริง คนที่2ขวัญอุสามณีเริ่มเข้าสู่เส้นทางบันเทิงมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบ จากงานเดินแบบและเล่นละคร และสาวขวัญก็เป็นซุปตาอีกคนนึงค่ะ ที่มี limit และกฎเหล็กของเธอเหมือนกัน นั่นคือไม่รับเล่นจูบจริง โดยสาวขวัญมี limit ได้แค่จูบแก้ม จูบหน้าผากแต่ไม่ใช่จูบที่ปากค่ะ สาวขวัญบอกว่าคิดว่าตัวเองอยู่ในสังคมไทยและเกรงใจพ่อแม่ คนที่ 3 เชอรี่เข็มอัปสรสาวสวยคนนี้สืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝั่งเหนือโดยตรง และสาวเชอรี่ก็มีกฎเหล็กของการรับงานแสดงเช่นกันค่ะ คือถ้ามีเลิฟซีนเธอก็จะไม่รับเล่นเรื่องนั้น โดยเธอตั้งเป้ารับละครปีแค่ละหนึ่ง คนที่ 4 แอฟทักษอร นางเอกสาวหน้าหวานปานน้ำผึ้งและมีกิริยามารยาทเรียบร้อยงดงาม สวยทั้งภายในภายนอก สาวแอฟนั้นมีรูปแบบการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ และมีวินัยมาตั้งแต่เด็ก และถึงแม้ว่าสาวแอฟจะไม่เคยออกมาประกาศว่าไม่เล่นฉากเลิฟซีนก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีนและไม่เคยจูบจริง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องไหนๆคนสุดท้ายนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดา ก็อย่างที่ทุกคนว่าเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ก็จูบจริงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่บทละครและตามที่ผู้กำกับหรือผู้จัดอยากได้มากกว่า ก็อยากให้เปิดใจค่ะ และรอเรื่องหน้าหรือเรื่องอื่นๆ หรือย้อนกลับไปดูละครเก่าๆก่อนก็ได้ ถ้าอยากดูเลิฟซีนจริงๆ คือมิ้นอาจจะไม่ได้รับบทบาทที่โดนแบบจูบอะไรแบบนั้น ซึ่งก็เข้าใจว่าหลายๆคนคงอยากที่จะเห็นเราในบทบาทใหม่ๆ ตัวเราเองก็อยากลองค่ะ แต่แม้ซุปตาสาวเหล่านี้จะไม่เคยรับบทจูบจริง หรือบทแซบถึงพริกถึงขิงสักครั้ง แต่พวกเธอก็สามารถสร้างชื่อเสียงตัวเอง จนโด่งดังมาเป็นแนวหน้าของประเทศได้อย่างสบายๆเลยค่ะ